จังหวัดสุโขทัยกันบ้างนะครับ มีการจัดโครงการฝึกอบรมการจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดจังหวัดสุโขทัยครับ ที่หอประชุมรามคำแหง กองกำกับการ 6 กองบังคับการฝึกพิเศษ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ค่ายรามคำแหงมหาราช อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย นายนพฤทธิ์ สิริโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรม การจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เฝ้าระวังปัญหายาเสพติดจังหวัดสุโขทัย โดยจังหวัดสุโขทัยได้จัดฝึกอบรมการจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เฝ้าระวังปัญหายาเสพติด รวมทั้งสิ้น 12 รุ่น รุ่นละ 100 คน จำนวนทั้งหมด 1,200 คน จัดการอบรมรุ่นละ 3 วัน 2 คืน ระหว่างวันที่ 2 ถึง 28 กันยายน 2568 โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หรือปปส. ซึ่งการฝึกอบรมดังกล่าวก็มีคณะวิทยากรจากสำนักงานปปส.ภาค 6 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุโขทัย ตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัย สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุโขทัย โรงพยาบาลสุโขทัย กองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสุโขทัยร่วมให้ความรู้ครับ
โดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 6 มุ่งเน้นในเรื่องของการสืบสวนหาข่าว การจัดทำแผนที่พิกัดพื้นที่เป้าหมาย ผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด มีส่วนร่วมจากภาคประชาชน อันเป็นการสอดรับกับนโยบายของกระทรวงมหาดไทย เอควิดวิน 3 ไร้ทุกข์ 5 สร้างสุข และปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด ผนึกกำลังสร้างหมู่บ้านชุมชน ปลอดยาเสพติด ที่มุ่งเน้นว่าปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนได้แก่ การเร่งจับกุมผู้ค้ายาเสพติด การนำผู้เสพเข้าสู่การบำบัดรักษาและฟื้นฟู อีกทั้งเสริมสร้างศักยภาพหมู่บ้านชุมชนให้เข้มแข็ง โดยใช้ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเป็นกลไกหลัก